สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ แก่งเลิงจานนะครับ ก็ พรุ่งนี้ทางทีมสารคามฟินิชเชอร์เขาก็จะ มาวิ่ง long run เนาะมาซ้อมวิ่ง long run กันที่นี่นะครับ ประมาณ ตีห้านะครับ ก็จะเริ่มวิ่งกันประมาณตีห้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะช่วงนี้ พายุเข้า พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะได้ซ้อม long run กันหรือไม่นะครับ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศรอบๆของแก่งเลิงจานกันนะครับ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกัน เอ้ย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ
น็อตเวลาเวลาเขาเห็นใช้นี่เห็นมาสองด่านเล่นบอลหรือว่าบังคับมาใส่
บรรยากาศโดยรอบที่ทางทีมงานก็กำลังเตรียมพร้อมพื้นที่เพื่อที่จะ ซ้อม long run นะครับ ซ้อม long run แบบจริงจังเกิน มีมีถึงปงถึงป้ายก็มี
รอบที่สองให้วิ่งเข้านี่รอบแรกวิ่ง
<laughs> พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ
เปิดแมสนะเปิดแมสเปิดแมส
สวัสดีครับ ผมคนเสิร์ฟน้ำครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พิธีกรพรุ่งนี้ครับแล้วก็ไลฟ์สดครับวันนี้เรามาสำรวจพื้นที่ครับแล้วก็ติดป้าย ไม่ว่าจะเป็นจุดให้น้ำนะครับ ซึ่ง เราทำไว้หลายป้ายมากนะครับป้ายลงทะเบียน ป้ายให้น้ำจุดที่หนึ่ง แล้วก็ป้ายสตาร์ท อันนี้คือป้ายจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดให้น้ำก็คือจุดแรกนะครับแล้วก็จุดที่สองจะเป็นจุดที่ สองจุดห้าครับจุดที่สาม ห้าจุดห้า จุดที่สี่ แปด แล้วก็ จุดสุดท้ายของเราก็คือ สิบจุดห้า นะครับแล้วก็เวลาเข้าเส้นชัยก็จะห่างประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตรครับ
อืม
พรุ่งนี้เจอกันครับ
<laughs>
อันนี้คุณน้ำก็มานะครับ ส่วน
สวัสดีครับ
ปฏิภาณนะครับขาแรงของเราเสิร์ฟเจลครับ อันนี้ก็เป็นป้ายจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เราตั้งกันเราตั้งใจกันมากครับวันนี้ ไปติดรอบแก่งเลยแล้วก็ลุยฝนเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพี่แจ็คนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับ มีหน้าที่เฝ้ารถกระบะนะครับเนื่องจากมีน้ำอยู่นะครับนี่แหละครับหน้าที่แกวันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ป้ายต้องขอบคุณบอยพิมพ์สำเร็จนะครับร้านพิมพ์สำเร็จนะฮะที่เอื้อเฟื้อป้ายให้เราเดี๋ยวในวันงานจะมี backdrop ใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณโน้ตจะได้เห็นตอนนี้เราซ่อนไว้อยู่นะครับเพราะว่าเรากลัวคนเก็บของเก่ามาขโมยไปนะครับ
โอ้ <laughs> จริงจังมากเลยอะ
กับกลัว กับกลัวตั้งไว้แล้วมันปลิวลงไปในน้ำนะครับ เอ๊ะถ้าปลิวลงไปในน้ำเนี่ยอิทธิพลกับปฏิภาณต้องไปงมเอานะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนดูดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโน้ตก็จะมาถ่ายรายการด้วยใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ต้องไปสอบถามขาแรงของเราครับพี่ต่อความหวังของสารคามฟินิชเชอร์ครับ แล้วก็
หวังอะไรไม่ได้เลย
น้ำนะครับ
ความหวังคือผม
หวังอะไรไม่ได้เลยครับ
แจกเจียว
ซ้อมขี่จักรยานเล่นก็พอแล้ว
<laughs>
นี่แหละครับคนเก่งเขาจะ เขาจะพูดแบบพูดแบบนี้แหละ
ถล่มตัว <laughs>
เพื่อนจุงเบยไอ้กินเขาเนี่ย นัดเพื่อนจุงเบยไอ้กินเขาเนี่ย นี่มันนอนอยู่
จุงเบอร์
คนให้น้ำครับ มีหมาชื่อจุงเบยครับ <laughs>
อยู่ตรงไหน
นั่นครับ หมาผมนอนเลียเท้าอยู่ครับชื่อจุงเบยครับ
ใช่ใช่ไหม
เอายูเทิร์นตัวกับกลับไปยูเทิร์นของเก่าแล้วแล้วก่อนฮอดฮีโร่นี่ประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่ล่ะเลี้ยวเข้ามา
ครับก็ยัง ไม่ทันได้เห็นบรรยากาศแก่งเลยนะครับก็ฝนตกก่อนนะฮะ เรียบร้อย ฝนก็ค่อนข้างที่จะ มาแรงพอสมควรนะครับก็ยังไม่ทันได้เห็นบรรยากาศอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับบริเวณแก่งเนาะบริเวณที่พรุ่งนี้ทางทีมงานเขาจะวิ่ง long run กันนะครับซึ่งเป็น long run ที่โอ้โหจริงจังมาก มีป้ายมีจุดอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> ซ้อม long run แบบแบบมีสปอนเซอร์มีผู้สนับสนุนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับกิจกรรมแก่งก็ไม่ได้เห็นครับฝนตกก่อนแล้วก็มืดนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคราวนี้ก็ ไปพักผ่อนก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาถึงเวลาประมาณ ตีสี่สี่สิบนะครับประมาณนี้เนาะก็ มาถึงสถานที่ จัดงานเนาะมาถึงสถานที่แบบ long run มาซ้อม long run ของทีมสารคามฟินิชเชอร์นะครับที่ จัดขึ้นมานะครับก็มี พี่น้อง นักวิ่งนะครับอยู่แถวละแวกสารคามนี่แหละครับแล้วก็ มาซ้อม long run ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวบรรยากาศอะไรยังไงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยว ไปดูกันนะครับผม เอ้ย
อะไรมันเริ่มออกกำลังกายจริงจัง ผมจำที่ไม่ได้
<laughs> บรรยากาศก่อน การวิ่งนะครับ บรรยากาศก่อนการซ้อม long run เนาะ นัดกันชวนกันมาวิ่ง โอ้โห เยอะพอสมควรนะครับ
ที่จะวิ่งระยะฮาล์ฟนะครับ มาลงทะเบียนก่อนนะครับผม เรามีเจลแจกด้วยนะฮะ
ออกประจำจุดเลยอีกสามนาทีปล่อยตัว
ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาปล่อยตัวแล้วนะฮะ เราจะปล่อยตัว บริเวณนี้นะฮะ บริเวณด้านหน้าลำโพงเลยนะฮะ เราจะปล่อยตัวประมาณตอนห้านาฬิกานะครับผม
ไปเลยครับป้า <laughs> โอ้ยสัมภาษณ์อีลิทครับ
ฮะสัมภาษณ์ว่ายังไงคะ
อ้าว ยังไงวันนี้
อ่าเรื่อยๆค่ะ
เรื่อย
เพิ่งไม่ได้นอนค่ะ นอนนอนตีสองค่ะ ตื่นตื่นตีสี่ค่ะ
ๆสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่โต
เดี๋ยวโทรหาเมียแป๊บนึง
ข้ามเลยเหยียบมาเลย เก่งมากค่ะ นึกว่ามาจำจุดแล้ว
ไปจุดก่อนนะ
ค่ะ
ยังไงพี่วันนี้
ฮะ
ความหวังหมู่บ้าน
วันนี้ยังไงดูรองเท้านี่
โอ้โห เอาไฟวิงเกอร์มา
ซูเอ็กแตกเทมโป
เอาแตกด้วยเหรอ เรียบร้อย
เรียบร้อย อันนี้แหละวันนี้
เด็กจะได้ประเดิม
ถ้าไม่ไหวก็รอบเดียวคนละครึ่ง
ห้าจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มตักกศิลานะครับ จากกลุ่มสารคามฟินิชเชอร์นะฮะเจ้าภาพในวันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นบ้านค้อการวิ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของ หลายๆกลุ่มเลยจากร้อยเอ็ดก็มานะครับขอนแก่นก็มีนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อยังไงต้องขออภัยนะครับขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีเวอร์เอเนจีเจลด้วยนะครับจากพี่ติ๊กนะครับ ผู้จุดประกายในการแข่งขันวันนี้นะขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะครับอูบีรันเนอร์นะฮะวิ่งไม่เร็วแต่โอนไวนะครับ ยังไงฝากนะฮะนักวิ่งใส่หน้ากากก่อนนะครับแล้วจังหวะที่ปล่อยตัวนะครับก็ จะมี อาจจะเก็บไว้นะครับหรือว่าใส่ในกระเป๋านะฮะแต่ว่าขยะจะมีให้ในจุดโลที่ สองจุดห้า นะครับก็หย่อนทิ้งได้นะฮะส่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมี ทางด้านของหน้ากากนะครับให้อีกเช่นกันนะครับในการมอบตัวนะฮะ ในในการเข้าเส้นชัยขออภัยนะครับสำหรับจุดสตาร์ทแล้วก็จุด finish เนี่ยจะอยู่คนละที่นะครับสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนจุดเข้าเส้นชัยนะครับจะออกไปหนึ่งร้อยเมตรตรงป้ายนั้นนะครับ สีส้มนะฮะบางคนอาจจะมาถึงตรงนี้หมดก๊อกก่อนนะครับไม่ใช่นะฮะ สตาร์ทตรงนี้แต่ว่าเข้าเส้นนะครับอีกหนึ่งร้อยเมตรป้ายสีส้มนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนจะรออยู่ตรงนั้นนะครับ สองรอบนะฮะวนไปถึงจุดตรงหัวมุมแล้วเลี้ยวขวานะครับเส้นทางการวิ่งคือวนขวาอย่างเดียวนะครับ นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับเราทำให้บรรยากาศของการ long run มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนหลังจากที่เคยเงียบเหงามาอย่างยาวนานนะครับได้ถ่ายรูปเสื้อตัวเองได้ถ่ายรูปรองเท้าตัวเองนะครับวันนี้ก็สารคามฟินิชเชอร์ก็ มานำร่องนะครับให้ทุกคนได้ เสพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากเรื่องของขยะนิดนึงนะครับตรงจุดให้น้ำห่างออกมาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะมีขยะฝากหย่อนลงนิดนึงนะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะครับวันนี้มาด้วยนะครับพี่กบจากร้านรีมิกนะครับสนับสนุนทางด้านของน้ำนะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านของศูนย์เก้าน้ำแข็งหลอดนะครับพิมพ์สำเร็จนะฮะดีเวอร์เอเนจีเจลนะครับ อูบีรันเนอร์มดแดงมอเตอร์นะครับ ร้านรีมิกนะฮะสารคามฟินิชเชอร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงทุกๆท่านนะครับทีมงาน staff ครับพร้อมนะครับ เกาะมือเลยนะครับด้านหน้าครับพี่ติ๊ก พร้อมหรือยังครับ ระวังหมาครับเอาเอาหมาออกไง จุงเบยนะครับจุงเบยสองรอบนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี พี่ติ๊กชูมือเลยครับเอามือลงนี่ใช่เลยนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งไปครับ สองรอบแจกเลินจานนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ติดตามได้นะครับในเพจของสารคามฟินิชเชอร์สวัสดีพี่ป้อมนะครับน้องบอลนะครับพี่โอ๊ตด้วยนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับทุกกลุ่มนะครับ ไปเลยไปเลย
สวัสดีครับเจ๊บ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่วิ่งครับวันนี้
วันนี้ เป็นกรรมการครับผม
เป็นกรรมการ
จัดงานครับวันนี้
<laughs> ครับเออ
ทั้งไม่ได้ซ้อมครับผม ไม่เคยได้ซ้อมครับก็เลย
อ๋อ
ยังไม่ลงครับผม
อ่าโอเคครับผม
ครับ
ครับ พี่ป้อมจะไปประจำจุด หรือยังครับ
สักพักครับ
อ๋อจะวิ่งไปใช่ไหมครับ
จะวิ่งไปครับ
<laughs>
เสียดายครับวันนี้ไม่ได้วิ่งครับ
ครับ
คนโน้ตก็ไม่ได้วิ่งนะครับวันนี้
<laughs> คุยงานครับไปคุยงาน
ไม่คุยงานโอ้
ไปคุยงานครับ
ยมาวิ่งคุยก็ได้
ตื่นเต้นไหมครับ
เต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย
กับการที่จะได้ให้น้ำ
ใช่
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ไปเยี่ยไป
It sound right, boy.
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเห็นว่าปล่อยตัวห้าสิบปล่อยตัวห้าเดือนห้านาที
It sound right, boy.
เจ้าสำนักหยุดไม่ได้นะครับไป ไปครับ
It sound right, boy.
เอ้ยเพชรตกเพชรตกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารอบเดียวเหรอ หยุดแล้วเหรอ โอ้ยอะไรเนี่ย
สี่เดือน
ความของหมู่บ้านเนี่ย
sarakham finisher ครับ
ครับผม
ครับ
It sound right, boy.
สู้ๆครับพี่หนิง
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอ้สุดยอดมากเลย เอ้ย จบได้ไหม ไม่ได้ เอ้า อะไรนี่ ไม่ไปต่อ
อุ้ยเปียกเลย เก่งมากเลย
พี่ต่อสู้เอ้ยพี่ออนไปต่อไหมครับ
พี่ต่อไม่ไปออนค่ะ
เนี่ย พี่ต่อไม่ไปออนเดี๋ยวเอา
พี่ออนไม่ไปต่อค่ะ
เอาแค่นี้แล้วครับ
พอแล้ว
อ๋อ
เท่านี้ก็เก่งแล้วเหลืออีกหกโล
สู้ๆครับพี่
แต่ว่าไม่ออกถ้าไปมันจะแดดก็เลย
It sound right, boy.
ดูดิ
แดดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
บรรยากาศดีมากมาก หยุดถ่ายรูปประมาณสองจุด
ไม่น่าล่ะ
ขนาดจุดถ่ายรูป
อ่าวิ่งดีวิ่งดี
<laughs>
วิ่งดี
เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนักวิ่ง เดี๋ยววิ่งไปหาพี่โตกันนะ
อืม
It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy.
สู้ๆครับ
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
อ หนึ่งครับอหนึ่งผู้ชาย
It sound right, boy.
เอาเอาของมาด้วยนะครับเอาของมาด้วย
It sound right, boy.
ตรงนี้ครับหยุดตรงนี้ครับ ครบแล้ว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อ อสามชายครับ <laughs> ของที่ระลึก
Sound right, boy.
เอ้ยความหวังหมู่บ้านครับ แฟน runner เป็นไงบ้าง
เดินไม่ไหว
It sound right, boy.
สิบแปดนี่บืนละ หายใจรวนละ
มันเราไม่ได้ซ้อม long run ไง
แต่ก็ถือว่าโอ้
โอ้ดิ
โอ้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 น้ำก่อน
วู้ฮู้ เลยแล้วเฮ้ย
Sound right, boy. Sound. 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 Sound right, boy.
ตบมือ
It sound right, boy.
ไหนอาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ
หมดเลยครับ
เป็นไงบ้าง
จุกครับซ้อมไม่ถึง
ซ้อมไม่ถึง
หมดสิบห้าครับหมดเลย
ไม่ได้ซ้อม long run ไง
ใช่ครับจากกรอบที่เยี่ยวดีๆหมดเลยทีนี้ ขอได้สิบห้าโลถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่
โอเค
แหละขอแกได้สิบห้าโลพอแล้ว
โอเค ครับ สุดยอด
It sound right, boy.
สวัสดีครับท่านเจ้าสำนัก
หมดครับ half half นี้ในรอบสองปีครับ
โอ้โห sub สองนี่
ครับมาชั่วโมงห้าสิบสามครับ
สุดยอดครับเจ้าสำนัก ผมวิ่งผมก็ตามไม่ทันแล้วครับ
เลย
ชนะงานเดียวคือเลิกครับเลิกไม่ให้แก้แค้นครับ
ตอนนี้พี่ยังแพ้โน้ตอยู่ใช่ไหมใช่ไหมสถิตินี้ไม่มีการได้ลบใช่ไหม
ขอบคุณครับ Overall หญิงกำลังจะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เข้าแล้วนะครับ สุดยอดครับ เออสอง โออสาม
It sound right, boy.
เป็นยังไงบ้างครับต่อต่อ
ไม่ได้เรียกหนึ่งหกหกเก้าก็ดีแล้วค่ะ สุดๆเลย ดีมากเป็นการจัด long run ที่ดีมากๆเลยค่ะ ทดสอบตัวเองในรอบปี
เออได้อยู่ได้อยู่ ไม่สองก็สองอ่ะ อยู่แถวๆนี้แหละ
ได้อยู่นี่คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนี้เหรอคะ
ใช่ <laughs> นู่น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 
เหนื่อยเนี่ยกูเหนื่อยเนี่ย
นู่นนู่นจุดให้น้ำ
จะมาสัมภาษณ์ ไม่ห่วงสวยแล้วนะคะนี่ค่ะคุณพ่อในตำนานค่ะ
ให้คุณพ่อได้ตามนะ
อ่าเป็นโค้ชคนแรกค่ะ ปั้นค่ะ พาไปทุกงานค่ะ ทั่วทั่ว
สารทิศ
ทั่วแดน
<laughs>
คนนี้เลยค่ะ นักวิ่งในตำนานค่ะ ไปกินน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายัค่ะ
คร บ
จะตายแล้วค่ะ
ก็สำหรับ งาน ซ้อม long run นะครับของทีมงานสารคามฟินิชเชอร์ก็ มีประมาณนี้นะครับกับบรรยากาศเนาะ ก็ มาตั้งแต่ตีสี่สี่สิบกว่า ตีห้าตอนนี้ก็ประมาณจะ เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะต้องขอตัว ไปคุยงานนะครับไม่ได้วิ่งว่าติดธุระนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับว่า จะมีงานอะไรหรือว่าจะทำอะไรจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
แดด
<laughs>
โอ้ยห้วย
แดด
เจอแดดจบเลย
โอ้สุดยอดครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึง